หันหลังโอเค
อ่ะพร้อมนะคะอ่ะเนเน่วันนี้เรามากับลุคใหม่ที่เราไม่เคยเห็นเลย
ใช่
กับครอบครัวซัมซุงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมาก แล้วก็เปิดตัวใหม่ด้วย แล้วก็ตัวเองก็มาลุคใหม่ด้วย ใช่
อ่า
ชอบไหมคะลุคนี้
ชอบชอบก็ถือเป็นอะไรที่ไม่เคยลองมาก่อนหนูก็จะดำเนินลุคนี้ไปอีกยาวๆ
จริงเหรอ
เออ ใช่
อ่ะเราชอบเหรอในความเซ็ก
ถ้าพี่จะถามเลยว่าเราจะมาในสายเซ็กซี่
อะไร
<laughs>
ไม่เอาคือแปลว่าจริงๆพอหลังจากนี้ก็จะเห็นของ
มากขึ้นก็พยายามจะออกมาทำอะไรใหม่ๆ มากขึ้นออกจาก safe zone มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ้าวแล้วผู้หญิงเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนโค้งๆอ่ะ
ไม่เอาแล้ว ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
อ่า
ทำไมถึงอยากที่จะปรับลุค
ก็คือเราจะมาเซ็กซี่เต็มตัวเลยอย่างนี้ไหม
ก็คิดว่าอยากเปิดรับอะไรใหม่ ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็อยากลองเปลี่ยนลุคตัวเองด้วย เมื่อก่อนแบบจะไม่ค่อยกล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องเสียแล้วไปเลย
อ่า อ่า อ่าแต่วันนี้
ทำไมทำไมถึงมีความคิดแบบนี้ว่าแบบเอ้ยเราอยากที่จะแบบเออออก safe zone เลย
ก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆเฉยๆใช่ใช่
พอได้ออกมาทำแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่น่าเบื่อใช่อย่างเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่กล้าจังเลยแต่พอมาทำเออมันก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นมันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นใช่ผลตอบรับก็ออกมาดีดีหรือเปล่า
เออ เออจริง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 ๆพอมันจะถึงแล้วมันมีความเคอะเขินไหมอ่ะ
ฮะ
มันมีความเขินมีความกังวลอะไรไหมอ่ะ
ไม่นะไม่ไม่หนูโอเค เพราะว่าล้อมรอบไปด้วยพี่ๆที่ให้กำลังใจด้วยค่ะ
แปลว่าพอเราปรับลุคแล้วก็คนรอบข้างว่าเอ้ยโอเคไหม
อ่า
ใช่ใช่
ซึ่งคนคนรอบข้างเขามีเขา
แน่นอนเขาค่อนข้าง cheer up ยิ่งพี่ยิ่งยิ่งพี่สาวแสนสวยแบบเอาเลยเนี่ยเอาเลยเต้นเลยเอาเลยใช่
แฟนแฟนคลับเองก็ชอบ
ใช่ใช่
อ่า
ชอบชอบแหละยังไม่ถามเลยไม่รู้กัน
อ่าอ่ะไม่งั้นพี่ถามเราอย่างเนี่ยตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างสดใสแค่ไหน
ก็อย่างที่บอกหนูพยายามแบบปรับโครงสร้างชีวิตใหม่ คือรู้สึกว่าแบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆแล้วแล้วก็เป็นช่วงอีก phase หนึ่งของชีวิตที่แบบว่ากำลังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากลองทำอะไรใหม่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าเฟสนี้เราเราเราตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรบ้าง
ตั้งเป้าอยากทำอะไรบ้างทำอะไรที่ไม่เคยทำเช่น แต่งชุดโป๊มากขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไม
แรงว่ะหนูก็พูดตรงเกินลูก
เซ็กซี่เซ็กซี่แล้วกัน เซ็กซี่ไปไปลองชุดอะไรที่แบบตัวเองไม่กล้าใส่อะไรอย่างงี้ หรือว่าแต่งหน้าในลุคที่ไม่เคยแต่งใช่อย่างก่อนหน้านี้หนูก็แบบแต่งหน้าสีฟ้าไปแล้วใช่ก็ได้ลองทำอะไรใหม่
ความรักมีส่วนไหม
อืมความส่วนมากมาจากตัวเองมากกว่าที่แบบอยากลองเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพราะเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วหรือเปล่า
รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วด้วย แล้วก็อยู่รู้สึกว่าในวัยที่ตัดสินใจอะไรเองได้แล้วด้วย แต่ก็มีถามแม่นิดหน่อย แต่ว่าแม่ก็แบบนี่โตได้อีกลูก
อ่ะ
โตได้อีกใช่แม่
แสดงว่าคุณแม่ cheer up ให้ลูก
แม่ cheer up แม่ cheer up แม่ cheer up
แปลว่าชีวิตตอนนี้ของเน่เน่รู้สึกว่ามันแบบสมบูรณ์แล้ว
อืม
ทำบุญแล้วก็เลยอยากลองลองหาอะไรใหม่ๆทำด้วย
ออกนอกกรอบเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้ออกนอกกรอบออกจาก safe zone ค่ะ
อืมแสดงว่าก็คือสดใสทุกอย่าง
สดใสทุกอย่างค่ะ
ทั้ง ทั้งจิตใจทั้งชีวิตตอนนี้โอเค
โอเคโอเคโอเคมากๆเลยใช่
เพราะเห็นว่าได้ไปพักผ่อนบ่อยอะไร
เออ
อ่ามีทริป
อย่างเงี้ยไปเที่ยวพักผ่อน
มีทริป ทริปอะไรอย่างนั้น
ก็ก็หลายที่ก็เลือกไปค่ะใช่ก็ไปมาสนุกดี
อ่า
ได้รู้สึกไงบ้างเราได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราไม่ได้ทำมานานเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำแต่งงานทำแต่งาน
ก็รู้สึกยังไงบ้างที่ที่อะไรนะคะ
ได้ใช้ชีวิต
ที่ที่แบบว่ามีเวลาให้กับตัว
มีเวลาใช้
ในสิ่งที่
เอง
ชีวิตมากขึ้น
เราไม่เคยทำ
ได้ได้ชิ
ก็ คือคือหนูอ่ะแบบหยุดพักพักงานไปช่วงหนึ่งเลยเพราะว่าอยากจะไปหา inspiration เพื่อที่จะได้มาแต่งเพลงใหม่หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าพอหยุดไปปุ๊บ โอ้มันก็ไม่มาค่ะ inspiration
เออมาเลยเหรอ
เออแล้วแล้วก็กลายเป็นว่าอยู่บ้านแล้วก็เบื่อแล้วก็แบบเออทำไงดีก็เลยแบบเออลองสร้างกิจกรรมอะไรบ้างไหมที่เมื่อก่อนไม่เคยไปเช่นเมื่อก่อนจะเทนัดเพื่อนตลอดเวลาเพื่อนแบบนัดไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบชวนเพื่อนไปข้างนอก
อืม
ใช่ชวนเพื่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพาครอบครัวไปเที่ยว
อ่า อ่าแสดงว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นเพลงของเนเน่ก็เกี่ยวความรัก
ฮะเกี่ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
ความรักไงเพราะว่ามาแต่งเพลงก็ต้องมี inspiration ไง
ก็เพราะว่ามันเกี่ยวอะไรกับที่หนูพูดเมื่อกี้
ไม่หมายถึงว่าแบบว่า
เออเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะแต่งเพลงแบบแนวแบบปรัชญาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออนะวันนี้คือแบบเพลงจะเกี่ยวกับความรักมากขึ้นไหม
ไม่ทราบเลยเพราะหนูต้องรอรอรอไอเดียแบบมัน eureka ค่ะใช่ใช่หนูต้องรอให้มันแบบปิ้งแล้วก็แต่งอะไรประมาณนั้นใช่
ความรักครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเนเน่
เออ
โอเคค่ะโอเคก็ไปเรื่อยๆใช่ก็ก็ราบเรียบราบรื่นดีค่ะ
กับ
ใช่
มีความสุขทุกวัน
ก็มีความสุขค่ะ happy ดีค่ะ
ที่จริงเราให้กำลังใจกันยังไงอ่ะ
ก็ให้กำลังใจยังไงแต่ละคนเนาะก็ก็จะมีเรื่องแบบไม่แบบเรื่องไงเรื่องที่เราต้องการกำลังใจเนาะแล้วก็ให้กำลังใจโดยการที่แบบว่า อยู่ก็อยู่ปลอบใจเขาอะค่ะใช่
เวลาปลอบใจเขาเป็นไงบ้างเนี่ยเนี่ย
ปลอบใจหนูปลอบใจเขาก็ก็อยู่เป็นเพื่อนเขารับฟัง ที่เขาอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันแค่นั้นเองแหละคนที่แบบเหมือนเป็นเพื่อนอะค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้เนเน่ฝาก feature ของเราที่เมื่อกี้ present บนเวทีกับครอบครัวซัมซุง
ได้
เพราะเพราะเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เราได้มาเป็น
เออใช่ก็
ใช่ไหม
present เหมือนเมื่อกี้ตอนที่เราหมุนตัวค่ะเอออ่ะหนึ่งสองสามอ่ะสิบ สามสิบวิเริ่มค่ะอ่ะ
อ่าได้กว่านี้อีก
ยังไงบ้าง feature ที่เป็นเออ present นิดนึง present นะพูดเดียวเอาเป็น
ก็นะคะ feature ของเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวที่สามารถ generate รูปของเราเนี่ยไปเป็นเอ่อเป็นสไตล์แบบว่า comic ได้ด้วยเป็น ทรี ดี ได้ด้วย หรือว่าจะภาพ sketch ได้ด้วยนะคะ generate ด้วย Portrait Studio นะคะก็เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นกันได้
อืมมาเป็นครอบครัวซัมซุงกับเรา
มาเป็นครอบครัวซัมซุงกับเรานะคะ
อ่า อ่ะหมุนอีกสักรอบสิคะ
โอเคค่ะอ่ะ insert ค่ะ
อ่ะหันหน้ามานี้หน่อยนะคะ ขอหันหน้า
นี่เขาถ่ายรูปค่ะลูก
ซัมซุงมาก
อันนี้เขาถ่าย
sexy star คนใหม่ล่ะ sexy star คนใหม่แหละ
อันนี้คือเด็กคือเด็กคือเด็ก
เดี๋ยวได้ค่อยหันมาทางนี้